สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
สวัสดีปีใหม่จงไร้โศก ศพแต่โชคดีงามตามสนอง หวังสิ่งใดขอให้ได้สมอารมณ์ปอง ทรัพย์เนืองนองให้ไหลมาดังวารี ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ อาตมาภาพพระครูจันทคุณสาร เจ้าคณะตำบลจระเข้ อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น ช่องสัจธรรมเสียงทอง
ชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปี
ขออำนวยอวยพรให้พี่น้องชาวบ้านโพนสว่าง หมู่ที่สี่และหมู่ที่สิบ พี่น้องชาวบ้าน ในตำบลจระเข้ทุกหมู่บ้านทุกหลังคาเรือน พี่น้องสาธุชน ในเทศบาลตำบลดอนโมง พี่น้องในอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น และพี่น้องสาธุชนคนดีทั่วประเทศไทยทุกหน่วยงาน ทุกอาชีพ ขออำนวยอวยพร ฉายาวะอนุปายนี บุญเป็นเงาเฝ้าตามติด บุญเป็นมิตรไทยทุกที่ คอยช่วยเหลือเอื้ออารี ห่างราคีปลอดโปรยภัย บุญพิทักษ์ บุญรักษา บุญนำพาพบสุขใส แม้นชีพลับดับล่วงไป บุญส่งให้ถึงสุขาวดี
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม
ทำเพียงศอกให้ออกเพียงตา ทำเพียงตาให้ขึ้นล้นเกล้า เป็นข้าเจ้ามหาเศรษฐี มั่งมีสีสุข อุดมสมสุข สมบูรณ์พูนสุข ถูกหวยรวยทรัพย์ รับเงินแสนเงินล้าน ตลอดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกท่านทุกครอบครัว ในท้ายสุดนี้ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่าน ทุกครอบครัว จงมีแต่ความสุขความเจริญ ด้วยอำนาจพระศรีรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงปกปักรักษาพี่น้องสาธุชน ตลอดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และตลอดไปทุกท่านทุกครอบครัวด้วยเทอญขอเจริญพร
สวัสดีวันปีใหม่เธอ